ตัวถอยเองให้เต็มที่
Tuyệt đối
พร้อมกันทุกสิ่งอย่าง
lùi từ những cái lùi tuyệt đối
เต็มที่
tuyệt đối.
แต่ถอยจากตัวถอยเองไม่เป็นก็ ลำบากนานแน่มึง
Lùi từ 不会从退的自身中退出来的话呢，会苦很久的。
มัวแต่มโนกรรมมัวแต่อะไรในจิตมัวแต่อะไรในมโน
只顾着什么，在念头的业障里、意识的业障里，
ถอยจากตัวถอยเองตัวถอยหมดตัวถอยตัวถอยสลายตัวถอยเอง
只顾着自己念头。退要从退中退出来，退要瓦解退
ก็เหมือนกับไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละลูกตัวไม่เอาสลายตัวไม่เอาเอง
自身，就好比不要那个不要的本身，不要瓦解不要的本身一样的。
พร้อมกันเลยลูกเท่านั้นแหละมันก็
然后共同的孩子，仅此，
ว่างล้างกันไปตามนั่นแหละ
这样就已经在造着这样子的空清洗了。
คลายช่วยหลุดช่วยเนี่ยแค่เป็นผล
帮助消散，
ตามมาเท่านั้นเองกับสังสารวัฏ
帮助脱离，它只是
แต่เนื้อหามันน่ะมันทั้งดับล้างว่างล้างมันไปด้วยกันหมดเลย
一种成果，但是真正的内容、核心内容，它是全部的都在心念清洗和空清洗掉的，对整个轮回世界。
ถอยจากตัวถอยเองเป็นมันก็จะได้หมดตัวในตัวในอ่ะ
从退的自身中退出来，你会这样子的
ตัวตนในภายในนั่นน่ะตัวใน
人舍得舍掉内在的那个，
ให้หมดตัวในให้
就忘掉那个内在的，
แต่พร้อมกันนะทั้งตัวนอกตัวในก็หมดพร้อมกัน
但是要共同一起，不管是内在的内在还是外在的，都共同来做。
ก็ตัณหานั่นแหละที่มันซ้อนนั่นแหละแล้วตัวตัณหาที่มันซ้อนนั่นแหละ
就是欲望渗透，欲望
อะไรกับอะไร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 เรียกภาวะตัณหาที่มันเคยซ้อนน่ะ
掺杂在其中的那些什么和什么，什么和什么，那些就是欲望的特性
ซ้อนดูซ้อนรู้ซ้อนเห็นซ้อนจิตซ้อนมโนซ้อนนึกซ้อนคิด
渗透掺杂在其中的，掺杂在所知所见、念头、思想、想法、情绪、感觉，
ซ้อนอารมณ์ซ้อนความรู้สึก ซ้อนดูซ้อนรู้ซ้อนเห็น
掺杂在所知所见中的，就欲望特性渗透在其中的那些，
ตัณหาที่มันซ้อนน่ะ ไอ้ลักษณะที่มันคอยอะไรกับอะไรนั่นแหละเรียกว่าเป็นตัณหาลักษณะลักษณะแห่งตัณหาทั้งนั้น
那些总是配的是什么和什么呢？那就是欲望的特性，欲望的特征。
ถอยจากตัวถอยเองลูก
从退的自身中退出来，孩子，
มันจะได้สลาย
这样才能瓦解
ตัณหาทุกประเภท
各种类型的欲望。
นี่แหละถอยมันทั้งตัวถอยตัวไม่ถอยนะ
Lùi cả cái lùi cả cái không lùi.
ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยนี่
Lùi từ cái lùi cái không lùi.
พร้อมกันเลยลูกทุกอย่างเหมือน เดิม
Đồng thời luôn mọi.
ไม่ลูกก็ถอยจากไม่ไม่ไม่เรื่อยๆเรื่อยๆเออถอยแล้ว
Không thì con hãy lùi từ không, không, không liên tục.
ถอยอีกนั่นแหละ
Lùi rồi hãy lùi tiếp.
จะได้หมดตัวใน
Như thế thì hết cái tôi trong.
เออตัวแช่ตัวทรงดำรงอยู่นั่นคือมันทรงทุกข์เท่านั้นแหละลูก
Cái mà vẫn còn bảo tồn duy trì nó vẫn đang còn duy trì khổ.
ทรง ทุกข์ทรงยุ่งทรงยากเท่านั้นแหละ
Duy trì là duy trì khó khăn.
จะได้คลายทิ้งตัวคลายเอง
Như thế thì giải tỏa bỏ cái giải tỏa, giải tỏa chính cái giải tỏa.
คลายตัวคลายเอง ถอยจากตัวถอยเอ ง
Lùi từ chính cái lùi.
ไม่ใช่ไปมัวแต่ถอยจากอะไร
Không phải cứ mải mê lùi khỏi cái gì,
ถอยจากตัวถอยเองสิ
lùi từ chính cái lùi đi.
ไม่เอาก็จากไม่เอาตัวไม่เอา เองเลยลูก
Không lấy thì từ chính cái không lấy.
ไม่ใช่มัวแต่เอาไม่เอา อะไร
Không phải mải mê lấy không lấy cái gì.
ไม่งั้นก็มีแต่ ตัณหาซ้อนอยู่นี่แหละ
Nếu không thì chỉ có bộ tham ái chồng vào,
ทุกกิริยาอย่างนั้นแหละ
cứ hành vi khổ thế.
ไม่เอาสลายตัวไม่เอา เอง สิ
Không lấy giải thể cái không lấy đi.
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอาก็
Từ không lấy cả lấy cả không lấy.
อีกไม่ เอาแล้วก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาอี
Tiếp tục. Không lấy rồi, không lấy cả lấy cả không lấy tiếp.
กอย่างนั้นน่ะ ไม่แล้วก็ไม่อีก
Không rồi thì lại không tiếp.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่อี
Không cả không cả không không tiếp.
กอย่างนั้นน่ะ มันจะได้ดับล้างกันตลอดลูก
Như thế thì dập tắt rửa mọi thời.
ไม่ใช่มัวปล่อยมันเลื่อนลอย
Bỏ mặc cho nó trôi nổi.
ถอยแล้วก็ถอยอีก ถอยจากตัวถอยเองอีก
Lùi rồi hãy lùi tiếp. Lùi từ chính cái lùi tiếp.
ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยนั่น แหละ
Lùi từ cái lùi cái không lùi.
มันจะได้คลายทิ้งคลาย
Như thế thì giải tỏa bỏ giải tỏa.
เต็มที่หน่อยลูก หมดภาระ
Tuyệt đối hết gánh nặng,
หมดตัวหมดบาน
hết nụ, hết nợ.
ถอยจากตัวถอยเองลูก
Lùi từ chính cái lùi.
ไม่เอาตัวไม่เอาเอ ง
Không lấy chính cái không lấy.
ทิ้งตัวทิ้งเอง
Bỏ chính cái bỏ.
หมดตัวหมดบาน
Hết nụ, hết nợ.
บานทิ้งบานหมดตัว หมดบานนี่
Nở bỏ. Hết nụ, hết nợ.
ทุกอย่างเลยลูกทิ้ง ตัวทิ้งเอง
Mọi thứ luôn con. Bỏ chính cái bỏ.
เออ ไม่เอาตัวไม่เอาเองนี่ ทุกอย่าง
Không lấy chính cái không lấy đi mọi thứ.
นั่นแหละหมดภาระในตูมในบาน หมดภาระ
Hết gánh nặng trong nở trong nở.
ในติดในหลุด
Hết gánh nặng trong dính trong thoát.
ทิ้งตัวทิ้งเองมันก็หมดภาระใน
Bỏ chính cái bỏ thì nó hết gánh nặng trong sự cố dính cố thoát rồi con.
การคอยติดคอย หลุดแล้วลูก
刻意的去收动，刻意的去收。
ไม่เอาตัวไม่เอา เองเนี่ย
Không lấy chính cái không lấy.
เออหมดภาระในการคอยวาง ไม่วางหมด
Hết gánh nặng trong sự cố chống không hay không chống không.
ภาระในการจะไป คอยปล่อยไม่ปล่อย
Hết gánh nặng trong sự cố buông cố không buông.
หมดภาระใน การจะไปคอยพ้นไม่ พ้นจากอะไร
Hết gánh nặng trong sự cố giải thoát cố không giải thoát cái gì.
ไม่เอาตัวไม่เอาเอง นี่
Không lấy chính cái không lấy.
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองนี่ ลูก
Không lấy ngay cả chính cái không lấy.
หมดภาระในการคอยวาง ไม่วาง
Hết gánh nặng trong sự cố buông cố không buông.
หมดภาระใน การคอยปล่อยไม่ปล่อย
Hết gánh nặng trong sự cố bỏ cố không bỏ.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาสิลูก
Không lấy cả lấy cả không lấy được.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา สิ
Không lấy cả lấy cả không lấy đi.
หมดภาระ
Hết gánh nặng
ในการคอยติดคอย หลุดหมดภาระในการคอยยึด
trong sự cố dính cố.
ไม่ยึด
Hết gánh nặng trong sự cố dính cố không dính.
หมดยึดหมดไม่ยึด
Hết dính hết không dính.
หมดติดหมดหลุด
Hết dính hết thoát.
หมดตัววางหมดตัวไม่วาง
Hết cái buông cái không buông.
หมดตัวปล่อยหมดตัวไม่ ปล่อย
Hết cái bỏ cái không bỏ.
ไม่เอาแล้วก็ไม่เอาอีก
Không lấy rồi không lấy tiếp đi.
สิไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาอี
Không lấy cả lấy cả không lấy tiếp tục.
ก มันจะได้หมดภาระ ในตัวคอยหลงติดหลงหลุดนั่นนะ
Như thế thì hết gánh nặng trong cái ảo tưởng cố dính cố thoát.
มันจะได้หมด ภาระในตัวคอยหลงพ้น
Như thế thì hết gánh nặng trong cái ảo tưởng cố giải thoát cố không giải thoát cái gì.
คอยหลงไม่พ้น อะไร พอไม่เอามันทั้งเอาทั้ง ไม่เอาไปด้วยกันก็เรียบร้อย
Khi mà không lấy cả lấy cả không lấy cùng nhau là hoàn tất rồi.
แล้วไม่ต้อง ไปคอยพ้นไม่ พ้นกันแบบไหน
Không cần đi cố giải thoát, cố không giải thoát theo kiểu gì tiếp.
อีก ทุก อย่างทุกเรื่อง
Mọi thứ, mọi chuyện
เรียบร้อยไปแล้ว ลูก
nó đã xong xuôi rồi con.
ตัวที่มันเป็นปัญหาที่สุดคือตัวพยายามจะพ้นตัวอยากที่จะพ้นนั่นแหละ
Cái vấn đề
ตัวพยายามที่
nhất ý, là cái cố gắng để giải thoát.
จะหลุดตัวที่มันอยากที่จะหลุดนั่นแหละนั่นคือ ตัวปัญหาตัวจริง
Cái muốn giải thoát, đó là cái vấn đề thật sự.
ก็ไม่สิ
Cái không,
ไม่แล้วก็ไม่อีก ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
không rồi không tiếp,
อีก
không cả không cả không không tiếp.
ไม่เอากันทั้งเอาทั้งไม่เอาเรื่อยๆอีก
Không lấy cả lấy cả không lấy liên tục tiếp.
ไม่แล้วก็ไม่อีกลูก
Không rồi không tiếp,
นั่นแหละดำริไปเรื่อยๆไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่อีกพร้อมกัน
tác ý liên tục. Không cả không cả không không tiếp tục
เลยทุกอย่างลูก
đồng thời cùng mọi thứ.
อันนั้นแหละมันก็จะ ตัดวิถีให้
Mỗi thế thôi.
เองตัดตัวเลื่อนลอยตัดตัวสเปสสปาตัณหาส
Nó sẽ tự cắt lướt thoát ra, nó sẽ cắt cho các cho cái trôi nổi, nó cắt cho các cái lung tung.
เปสสปา เอง มันจะเลิกสเปสสปาไป เอง
Nó sẽ tự hết cái lung ta lung tung.
เนื้อหาตรัสรู้ช่วยกันเรื่อยๆเนื้อหาดับล้างช่วยกันเรื่อยๆ
Cốt tùy giác ngộ, cắt giúp nhau liên tục.
ไม่เอามันทั้งเอาถ้าไม่เอาก็รวดเดียวเลยคลายทิ้งคลายหมดเลยทุกอย่าง
要和不要都不要，就是消散就消散，它就会
สว่างล้างไปเลยว่างล้างไปเลย
光明清洗
มันจะเร็วขึ้นเร็ว
清洗，它就会更快速起来，
ไม่ต้องไปตั้งซะก่อน
不用再先去设置啦，不管什么，就是不和不不都不，你不用先去
อะไรอะไรก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไหม้ไปเลยไม่ต้องไปตั้งรู้ตั้งเห็นซะก่อนสังเกตซะก่อนให้มันช้าอะไร
设置这个所知啊、所见、所见的观察、观照，这太慢了，你就迅速的帮助消散吧，
เหมือนมันคลายช่วยรวดเดียวไปเลย อืมอย่างเงี้ยมันจะได้เร็วขึ้นชำนาญขึ้น
这样才能熟练起来，然后快速起来，
อย่างเงี้ย โอ้เป็นแบบนี้แหละ
就是这样子的度化，这样才能顺畅熟练。
ไม่คล่อง เจิ้นก็กำลังดีๆนะไปแล้ว
然后这里刚刚好，然后就走了，又刚才走过来，
ทุกคน
每个人，
ทุกคนมี ทุกคนมี
就每个人还有各自自己的这种
เกี่ยว ห่วง
担心啊、挂碍呀、啊，
เกาะเกี่ยวเหนี่ยวล้างสิ่งนั้นสิ่งนี้เกาะอยู่เกี่ยวอยู่
这种关联啊、纠缠啊，还在纠缠的关联。
แต่มันไม่มีห่วงนี่สวยเลยนะ
如果没有挂碍的话，就很漂亮。
แต่ก็ไปด้วยกันน่ะปฏิเสธอะไรไม่ได้หรอก
但是就同步吧，你也没办法避免什么，拒绝什么。
มีห่วงก็ไปด้วยกันก็ห่วงนั่นแหละ
你有挂碍，你就跟所挂碍的同步吧，同步一起步吧，
ไม่ไปด้วยกันนั่นแหละ เออ ไม่ไปด้วยกันนี่แหละ
就共同一起的步吧。
มีห่วงก็ไปด้วยกันกับห่วงที่มันมีแล้ววะ
有担心的，就是跟所存在的担心就同步吧；
มีภาระก็ไปด้วยกันกับภาระที่มีเนี่ยก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันนั่นแหละ
有负担就跟所存在的负担就共同一起步和不步都步吧，
ไม่ต้องไปเลือกอะไร
不用去选择任何，
จริงๆจะเป็นการโปรด
这也是一种度化。
แต่ทุกคนก็อ่ะก็อดที่จะเลือกในสิ่งที่ดีๆไม่ได้ไง
但是每个人都忍不住要选择一些好的嘛，
มันก็อดไม่ได้
他也是忍不住嘛。